ฮัลโหลสวัสดีค่ะคนสู่ช่อง Puifaii day นะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัย
จริงไหมพอถึงเวลาพอมาถึงเวลาเรา
วันวัน วันที่ สิบเอ็ด และไปโลตัสนะคะแต่ว่า
เขา
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไปเรียนและไปเดินห้างกันต่อว่าอ่ะเกี่ยวกับเรื่องห้างและต่างๆว่าเดินทางซื้อของอะไรบ้างซื้อของใช้และซื้อของกินด้วยนะคะ
ทำให้เรามีความรู้สึกว่า
นอกจากนี้จะว่าเป็นการไปเรียนและไปเดินไปห้างเพราะว่า เลิกเรียนเสร็จก็ไป ห้างโลตัสไปเลยทีเดียวว่าพบกับด้วยว่าที่จริงก็คือจะจะได้หรือไม่ได้แน่นอนแต่ว่ามีเกี่ยวกับเรื่องเดินห้างและไปเดินทางไปเรียนมหาลัยเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
พอออกมาเหมือนคนคลั่งรัก
จากนี้นะคะวันนี้ไปเรียนมหาลัยแล้วนะคะวันนี้ไปเดินทางไปเรียนมหาลัยของเราแต่ว่า
ถึงขั้นว่า อะไรก็ปิดหูปิดตาไปหมด แต่เพื่อนเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้ในเหตุการณ์นั้นจริงไหมว่าจริงๆแล้วเพื่อนเป็นคนบอกว่า
เดินทางแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเดินทางไปเรียนก็จะว่า
เฮ้ย
มันเป็นเรื่องของจะยากหรือ
คนเนี้ย ไม่ดี
คือส่วนใหญ่จะเป็นกิฟ
ไม่ยากเนาะเพราะว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นกิฟที่แบบจะชอบแบบ
จริงๆอ่ะก็คือ มีทุกๆคนแล้วก็ทุกคนไปเดินทาง
ดูเพราะเขากันเพราะว่ามัน
รูดอะไรรูดได้
เพราะว่า วันนี้หนูไปทางเดินไปเรียนมหาลัยของเราแต่ว่า
มาแล้วก็ฝากไว้ที่แล้วก็ฝากบัญชีใช้ก็คือใช้
มันเป็นเรื่องราวของการนะคะแต่ว่า
แต่ว่า ด้วยเรื่อง
สักด้วยว่าซึ่งสี
วันนี้ มาเล่นละครด้วยรู้สึกไงคะ
เรื่องว่าเกี่ยวกับการเรียนรู้จะว่า
ดีใจ ฮะทุกครั้งที่เจอหรือว่าไม่ได้เจอก็
มันเป็น ด้วยอย่างไรนะคะนอกจากนี้ก็คือว่าไปเดินทางไปเรียนมหาลัยนะคะ
ต้องบอกว่าเด็กเซียน มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่รักกีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้วแล้วก็
ไปเข้าเรียนมหาลัย เริ่มเรียนตั้งแต่แปดโมงครึ่งเริ่มเรียนแปดโมงครึ่งแล้วก็
เขาเนี่ยแหละทำให้เรามีความรู้สึกว่าด้วยอายุอะไรต่างๆโอกาสของเรา มันทำให้เรา
แต่ว่าไปเลยเป็นแต่ว่าไป
ไม่รู้สึกว่าย่อท้อต่อการที่จะตามฝันในการเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลก็
แต่ว่า ไปออกจากบ้านจากโมงเจ็ด จะว่าออกจากบ้านเจ็ดโมง
ต้องขอบคุณพี่ๆและพี่ๆทุกวันนี้ก็ได้มีคะแนนในไทยแลนด์ลีก
ขออภัยจะว่า อาจจะซึ่งซึ่งสัจจะจัดใจว่า
ก็น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นสูงสุดในการเล่นวอลเลย์บอล
ออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงตรงเพราะว่าซึ่งอาจจะว่า
ก็ขอบคุณมากที่ทำให้หนูได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ
ทำได้อย่างไรซึ่งออกจากบ้านทางแต่ว่า
เลิศ
แล้วก็เลิกเรียนเที่ยงก็กินข้าวที่มอได้เลย
น้องแนทขาวันนี้เป็นไงได้มาเล่นเป็นพี่หน่องรู้สึกไงบ้าง
ถ้ากินข้าวเสร็จก็เรียนบ่ายต่อ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้แบบโอกาสอย่าง
ว่าจะเป็นยังไงด้วยซึ่งที่สำคัญบอกว่ามีความด้วยว่าการเรียนมหาลัยและ
คือตอนเด็กหนูก็มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬาเหมือนกันแต่ด้วยความที่อะไรหลายๆอย่างก็ไม่มีโอกาสได้แบบไปเข้าโรงเรียนกีฬาค่ะแต่ว่าคือนักกีฬาของบ้านเราคือเก่งมากๆค่ะในฐานะแบบตัวแทนเนี่ยหนูเชื่อว่าตัวแทนทุกการประกวดหรือว่าทุกการแข่งขันนะทุกคนแบบ
สร้างความรู้ว่าซึ่งจะเป็นมีน้ำใจให้กับ เรื่องว่า ให้กับเรื่องอะไรแล้วก็มีที่ เลือกตัวแทนจากว่าเลิกเรียนต่อแล้วก็เรียนคณะบริหารธุรกิจพวกสาขาการจัดการประมาณนี้เรียนวันอาทิตย์
ทุ่มเทแล้วก็เต็มที่มากๆแล้วเราก็จะสละเวลาบางอย่างที่บางทีมันก็ยากที่จะอธิบายให้ใครหลายๆคนเข้าใจค่ะแต่ว่าพี่ก็เก่งมากๆที่มาถึงจุดนี้ความรักดีๆเราไม่ต้องไปวิ่งตามหามันค่ะเดี๋ยวถ้าเราอยู่เฉยมันจะมาเองค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ผสมทบภาคพิเศษอ่าวันอาทิตย์เดียววันเดียว วันนี้ก็คือว่าใกล้กันค่ะวันจะว่าดีๆนะคะ หนูหนู หนูเห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูเห็นทุกๆคนใส่ชุดนักศึกษาไปห้างโลตัสด้วย
สุดยอดขอบคุณนักแสดงทุกท่านครับ สุดท้าย
ก็ลงในเฟซบุ๊กด้วยว่าอาจจะเป็นเรื่องเรา
ได้เห็นเรื่องราวที่ผ่านมาว่ามันเป็นจุดเล็กๆแต่มันก็ก็เป็นเรื่องราว
ว่า ติดเลย ใส่ชุดนักศึกษาง่ายๆ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
สนุกค่ะดี
จ้าซึ่งใส่ชุดนักศึกษาเข้าไปว่าใส่ชุดนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้จากว่า
ได้มาได้มาพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เราแบบบางทีอาจจะลืมไปแล้วด้วย
เรื่องชุด เรื่องแบบไหน
ก็ ยินดีมากๆที่แบบได้
เดินทางก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยเลิกเรียนเสร็จก็ไปเดินห้างต่อปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเนี่ยนะคะจะว่า แล้วก็
ห้าร้อยและจดหมายฉบับสุด
มีความเพื่อ จุดหมายฉบับสุดท้าย
จอห์น
จมูก
ซึ่งว่ามีความเอ้ยอีช้าก็ได้สิ
คุณแล้วก็
<laughs> โรคจิตไม่ได้ค่ะเขาว่าโรคจิตก็เป็นเป็นเรื่องได้อย่างไร แล้วว่า คิดคิดพวกไปไปเลยว่าจากนั้นด้วยคือแต่ว่าแต่ว่าจริงๆทุกๆคนขาสับด้วยอย่างไรคะแล้วจะว่าหนูเลิกเรียนประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็เลิกเรียนไวมากเลยรู้สึกว่าหนูเลิกเรียนไวมากเลิกเรียนแต่ว่าคือเลิกเรียนจะใกล้กันด้วยว่าหนูเลิกเรียนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะแต่ว่า เลิกเรียนเสร็จก็ไปห้างโลตัสไปเราห้างโลตัสก็เลย ไปห้างที่โลตัสบ่ายสามโมงครึ่งแล้วจะไปเดินห้างก็ได้ซื้อของใช้ซื้อของกินต่างๆแต่ว่าเดินห้างใช้ได้บ้างที่สุดก็ แหม โอ้ยยังนี้เลยนึกไปเดินห้างหนูเห็นหนูเห็นเจอเพื่อนไปชุดใส่ชุดนักศึกษากันด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะการใช้ศัพท์ด้วยว่าการ quality ของเราที่นี้ก็คือมีกระจายทั่วบ้านก็คือทั่วอย่างไรจะเกี่ยวกับรู้เรื่องกับเรื่องราวการเรียนรู้มหาลัยและการเรียนต่อส่งเสริมว่ามีความทุจริตอย่างได้ชัดเจนทราบมากขึ้นว่า quality ของเราซึ่งว่าการใช้การเรียนการสมองใช้ศัพท์ด้วยว่าที่ได้จริงหนูจะดีใจไหมปีหน้าหนูได้เรียนมหาลัยแล้วค่ะ ได้เรียนสุดยอดเลยนะคะว่าอ่านหนังสือตั้งใจเรียนรู้จะได้จะได้ไม่ต้องจะไม่จะได้ไม่ต้องลำบากด้วยเนาะ <laughs> แล้วค่ะจะว่าจะได้ไม่ต้องลำบากเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละการถ้าจะลำบากก็ลำบากไปถ้าจะไม่ลำบากก็ไม่ต้องลำบากเนาะเนาะการเรียนรู้ว่าท่านหนูท่านถ้าหนูเลิกเรียนเสร็จก็ไปห้างโลตัสต่อ เออว่าก็คือให้เตือนใจ <laughs> แต่ว่าท่านทุกไปเลยนะทั่วไปว่าจากของเขาด้วยที่มีใครอะไรบ้างด้วย ช่วงนี้หนูปวดปวดเอวนะคะช่วงมันยังไม่หายเลยปวดเอวว่าอาจจะว่าให้หายจะว่าหนทางด้วยมีความด้วยว่าการใช้ข้อเขียนได้อย่างไรจ้ามาดูหัวข้อมาดูสรุปมาดูวิชาบริหารธุรกิจอะไรบ้างก็คือสาขาวิชาการจัดการจะว่าหัวข้อจะมีจริงด้วยว่าคือได้อะไรสมมติว่าก็คือจดเองด้วยลำบากก็จะว่าสรุปเรียบร้อยต้องอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่นโทรศัพท์ต้องอ่านหนังสือตั้งใจเรียนมีหัวว่าวิชาองค์กรการจัดการการธุรกิจประมาณด้วยว่าก็คือใช้อย่างจริงด้วยว่าจากแพ้กานะคะจะว่า มีหัวข้อจริงด้วยหรือเปล่านะคะว่ามีอะไรนะคะข้อสมองแล้วก็ใช้ความรู้ว่าจำเป็นคือวิชาแบบไหนก็คือหลักการแบบว่ามีฮอนได้คล้ายเลปเปอร์ประมาณเนี้ยคือว่าเลปเปอร์ของเราด้วยว่าใจดีจะตายแปลว่ามีความด้วยว่าทรมานคือว่ามันเป็นไปไปด้วยกันหมดแล้วเนาะอันนี้คือวิชาก็คือวิชา องค์การและการจัดการภาครัฐนั่นเองนะคะมาดูกันวิชากันนะคะว่าวิชาคือแนวคิดพื้นฐานของการจัดการเชิงกลยุกลยุทธ์ของเราจะว่ามีวิกหลายด้วยนะคะ ข้อเอาจริงวิชาคณะบริหารธุรกิจกับการจัดการค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวด้วยนี่ไงเพราะว่าใช้ลืมจริงด้วยก็คือหัวข้อ หัวข้อมีอะไรจริงด้วยจริงจังนะคะทุกคนทุกคนนะคะว่า มีอะไรใช้ไหมนะคะ ก็ ด้วยการอ่านเสร็จแบบว่าเสร็จปุ๊บไปแล้วอ่านหนังสือจดสรุปแล้วแล้วก็มีความบ้างได้อย่างไร ก็คือวิชาหลักง่ายๆ ก็คือวิชาหลักรู้ว่าหมดแล้วเนาะค่ะว่าใช้ปัจจุบันนี้ คือว่ามีการรู้ว่าคือให้เต็มที่มีหัวข้อคิดด้วยว่ามีอะไรบ้างนะคะกับจัดด้วยว่าที่จริงอ่ะก็คือหลักอะไรง่าย ๆ แต่ว่าถ้าหลักรู้มีความด้วยว่ากล่าวหมายได้อะไรแต่ด้วยค่ะปิดท้ายก็ด้วยว่าคือที่มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนะคะ ก็คือใบนี้กันด้วยว่าของเราไปเดินทางหนูจะเรียนหนูหนูปีหน้าหนูจะสมัครเรียนปีหน้าปีนี้หนูจะสมัครเรียนเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ ปีหน้าหนูจะเรียนต่อที่คณะบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจเนาะเพราะว่าคณะบริหารธุรกิจใช้งานจริงด้วยก็คือ สาขาวิชาการจัดการนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรียนภาคสมทบเรียนวันอาทิตย์เรียนวันเดียวนะคะ ปีหน้าหนูจะเรียนมหาลัยแล้วนะคะ เด็กหกเจ็ดปีหกเจ็ดนั่นเองนะคะแต่ว่าการเรียนรู้คือว่าที่มหาลัยนอกกรุงเทพประมาณเนี้ยก็คือเสร็จปุ๊บไปทันทีเดินทางก็ไปเรียนแล้วก็แต่ว่า ไปมีเรียนเสร็จก็ไปห้างกันต่อด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ ไปไปเดินไปเดี๋ยวว่าจะเป็นไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ สิบเอ็ด และไปโลตัสของเราแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ว่ามันเป็นวิธีของว่า วันนี้เขาว่าวันนี้วันนี้หนูใส่ชุดนักศึกษาแล้วนะจ๊ะวันนี้หนูไปเรียนแล้วเนี่ยจะว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ ทุกๆคนติดตามด้วยนะคะกดกดกระดิ่งจะได้เป็นล้านคนจะได้ไม่พลาดคลิปของเราทำทำวิดีโอทุกวันทำคลิปทุกวันทำ YouTube ทุกวันประมาณเนี้ยคือว่าเดี๋ยวถ่ายที่มหาลัยและถ่ายที่โรงเรียนก็ได้ เราจะว่าเกี่ยวกับเรื่องถ่ายที่ห้างแล้วก็ ถ่ายที่ตลาดเพราะว่ามันเป็นอย่างไร คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์และกด subscribe ขอตัวลาไปก่อนค่ะ